อยากได้เงินเดือนที่ต้องการต้องพูดยังไงดีมาค่ะ วันนี้พี่เอ๋จะสอนก่อนอื่นน้องๆทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเวลาเราไปสัมภาษณ์งานเราก็มักจะโดนถามว่าน้องต้องการเงินเดือนคาดหวังอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยบางคนก็คือเริ่มอ้ำอึ้งและตอบไม่ถูกคือเหมือนแบบอยากได้ตัวเลขตามที่เราแบบคิดเอาไว้ในใจ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไงเพื่อได้ตามที่ต้องการ ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นขั้นตอนแรกก็คือการทำการบ้านค่ะ ทุกคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องก่อนสัมภาษณ์งานนะจะต้องทำการบ้านว่าในตำแหน่งที่เรากำลังไปสัมภาษณ์งานเนี่ยเขาได้เงินเดือนกันอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งถ้าหากว่าเราทำการบ้านแบบละเอียดนะคะ เราก็จะรู้นะคะว่าฐานกลางเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ทีนี้บางคนบอกว่าเอาพี่เอกคะแล้วถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้มีระบุเอาไว้หรอว่าจะมีเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ในประกาศงาน วิธีการง่ายๆก็คือให้น้องเนี่ยไปหาตำแหน่งงานที่ใกล้เคียงกันในตำแหน่งคล้ายๆกันนะคะหรือเป็นตำแหน่งเดียวกันเลยก็ได้ ลองดูจากในประกาศงานในอุตสาหกรรมเดียวกันด้วยนะ ดูว่าเขาให้กันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และถ้ามีเวลามากขึ้นนอกจากเป็นบริษัทที่เป็นอุตสาหกรรมเดียวกันแล้ว ขนาดบริษัทต้องเป็นขนาดใกล้ๆกัน และนั่นแหละค่ะ คือเงินเดือนที่เขาเนี่ยสามารถให้เราได้ ขั้นตอนที่ 2 เมื่อเรามีข้อมูลในมือแล้วใช่ไหมคะว่าโอเค ในตลาดงานเนี่ยเขาจ่ายกันอยู่ที่เท่าไหร่ทีนี้กลับมาดูตัวเราค่ะ รู้เขาแล้วอย่าลืมรู้เราด้วยนะคะ ว่าตัวเราเนี่ยสามารถไปตอบสนอง มีทักษะอะไรมีประสบการณ์อะไร ที่จะสามารถไปตอบสนองสิ่งที่บริษัทเนี่ยเขาหาได้ ย้อนกลับไปดูในตัวประกาศงานได้เลยนะคะ อะไรคือสิ่งที่เขาจะให้เราไปทำในแต่ละข้อนั้นเนี่ยเรามีผลงานอะไรต่างๆ มาแล้วบ้าง ซึ่งถ้ามีเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมคำพูดที่จะนำเสนอผลงานเนี่ยตรงนี้เนี่ยบอกออกไปเลย ตรงนี้แหละมันจะเริ่มมาสะดุดสำหรับเด็กจบใหม่ เพราะว่าจะมาสะดุดที่ตรงนี้ เพราะผลงานต่างๆ เราไม่มีเพราะไม่เคยมีประสบการณ์เพราะทุกคนอย่าลืมนะคะว่าการเรียกเงินเดือนหรือว่าการต่อรองเงินเดือนการพูดจำนวนเงินที่เราต้องการออกไปแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเชื่อมโยงบอกเหตุผลด้วยว่าเฮ้ยทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราคู่ควรกับเงินเดือนก้อนนั้น ไม่ใช่ว่าสมมติว่าเราบอกว่าเออหนูต้องการเงินเดือน 25,000 ค่ะ แล้วเหตุผลคืออะไรเหตุผลคือหนูต้องการ 25,000 ค่ะ หนูตอบไม่ได้หนู เพราะว่าที่บ้านให้หนูมาก็เงินเดือน 20,000 แล้วอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะแต่ในกรณีถ้าหากว่าเราเป็นคนที่มีผลงานมาก่อน เราก็บอกไปเลยค่ะ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยกำลังสัมภาษณ์งานตำแหน่งแบบ Sales Manager ใช่ไหมในตำแหน่งงาน Sales Manager ก็คือต้องการเหมือนแบบให้เราไปบริหารทีมเพื่อสร้างยอดขายสร้างรายได้ให้กับบริษัท เราก็บอกไปเลยค่ะว่าเราต้องการเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาท ในประกาศงานนะ สมมุติว่าเขาเขียนเอาไว้อยู่ที่ 40,000 ถึง 50,000 เราก็เรียกเต็มที่ไปเลยที่ 50,000 เราต้องการเงินเดือนที่ 50,000 บาทค่ะ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าจากประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาของเราเนี่ยเราสามารถที่จะบริหารทีมนะ สามารถที่จะช่วย training คนภายในทีมเนี่ย sales team ของเราเนี่ยให้เก่งขึ้นมาได้ แล้วก็สร้างยอดขายจากการ train ของเราเนี่ยขึ้นมาได้ 200% ซึ่งมันสร้างผลกำไรให้กับบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ถึงปีละ 20 ล้าน get ไหมพอเราบอกว่าเฮ้ยปีหนึ่ง20 ล้าน กับเงินเดือนของเราเดือนละ 50,000 50,000 50,000 10 เดือนก็คือ 500,000 500,000 เทียบกับ 20 ล้าน มันก็จะรู้สึกว่าเออคุ้มค่ากับการลงทุน get feel ไหมมันจะต้องได้ feeling แบบนี้ ดังนั้นเนี่ยพี่เอ๋ถึงย้ำเสมอนะคะว่าในการต่อรองเงินเดือนเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษา 2 ข้อนี้ ก็คือถ้าไม่มี 2 ข้อนี้ก็คือจบสุดท้ายพี่เอ๋จะบอกว่าการพูดเรื่องเงินเดือนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่น่ากลัว หรือว่าอาจจะบางคนแบบไม่กล้าพูดเป็นกังวลอะไรแบบนี้จะบอกว่าไม่ต้องไปกลัวนะคะ เพราะถ้าหากว่าเราทำการบ้านดีพอแล้วนะคะ เราเนี่ยจะมั่นใจแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถตอบคำถามนี้ออกไปได้อย่างแบบเลิศปัง ใครชอบเทคนิคนี้บ้าง แล้วใครเคยใช้เทคนิคอื่น ๆ อะไรยังไงบ้าง อย่าลืมแชร์เอาไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์เป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นด้วย ขอบคุณค่ะ